หู ผืนนี้ก็โอเค ผืนนี้ก็โอเค โอ้ยโอเคทุกผืนเลย เอาหมดนี่เลยแล้วกัน คุณพี่
อันใดหรืออเจ้าทำชะม้อยชะไม้ชายตามีรับลมคมในแบบนี้
คุณพี่เมื่อยไหมเจ้าคะน้องนวดให้เจ้าค่ะ
อ้อนขนาดนี้อยากได้สิ่งใดหรืออเจ้าหึ
คุณพี่น้องอยากได้ผ้าเจ้าค่ะคุณพี่ช่วยรูดปืดรูดปืดให้น้องได้ไหมเจ้าคะ
ไหนเอามา พี่จ่ายให้
เอ้ยคุณพี่ โอ้ยนวดนวดนวดเจ้าค่ะ นี่เจ้าค่ะอันนี้เจ้าค่ะดีเจ้าค่ะอันนี้ดีเจ้าค่ะสวยเจ้าค่ะอันนี้ด้วยเจ้าค่ะ
ฮะ
อันนี้ซื้อนะเจ้าค่ะ
ไม่ได้อ่ะ
ฮะ ไม่ได้ ทำไมไม่ได้ล่ะเจ้าคะ นี่คุณพี่เอาตังค์ไปทำอะไรหมดแต่งรถม้าตกปลากินบุฟเฟ่ตีกอล์ฟดำน้ำหรือว่าคุณพี่เอาตังค์ไปให้กิ๊กหมดเจ้าคะ บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
ใจเย็นๆนะอเจ้า
หืม
พี่ไม่ได้หมายถึงรหัส โอ ที พี นะสิเลยซื้อของให้อเจ้าไม่ได้ยังไงเล่าหนก่อนอ่ะก็ยังได้ โอ ที พี อยู่เลยนี่นา
หืมคุณพี่คุณพี่จะได้รหัส โอ ที พี ได้ยังไงล่ะเจ้าคะก็คุณพี่น่ะเปลี่ยนเบอร์มือถือแล้วไม่ไปแจ้งกับทาง SCB ใช่ไหม
ต้องแจ้งด้วยหรือ
อ้าวก็ต้องแจ้งสิเจ้าคะเพราะว่าแจ้งแล้วรหัส โอ ที พี ก็จะเข้ามาที่เบอร์ใหม่ได้รับข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าเงินออกตอนไหนก็รู้แถมยังไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจาก SCB ด้วยนะเจ้าคะ
แล้วพี่ต้องแจ้งเปลี่ยนเบอร์มือถืออย่างไรหรืออเจ้า
อ้าวง่ายคุณพี่แค่นำบัตรประชาชนพร้อมสมุดบัญชีเงินฝากไปแจ้งได้ที่ SCB ทุกสาขาเลยเจ้าค่ะ
อืมง่ายจริงๆไม่ผิดคำอ๋อเจ้า
อืม แต่ว่าน้องอ่ะเจอรองเท้าใหม่อีกแล้วเจ้าค่ะคุณพี่คู่นี้สวยมากเลยนะเจ้าค่ะอยากได้เจ้าค่ะคุณพี่ คุณพี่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 